คุณต้องการให้ใคร ไล่ตามคุณอย่างบ้าคลั่งดุเดือด ปัญหาของคุณตอนนี้ก็เลยครับ กระจกนี่มันอยู่แบบนี้ถูกไหมแล้วปลาเนี่ยตัวมันใหญ่ครับตัวมันเท่านี้ครับ แต่เวลามันส่องกระจกคือมัน หันแบบตรงๆครับ ซึ่งในกระจกที่มองเห็นปลาตัวเนี้ยคือเป็นตัวเล็กครับ คุณเห็นไหมว่าเนี่ยมันเห็นเท่านี้ครับ จริงๆคุณค่ามันแบบนี้นะ มันใหญ่ขนาดนี้นะครับ แต่มันเห็นคุณเท่านี้ครับ มันเพราะมันเห็นมุมตรงครับ เรื่องนี้สอนให้รู้อะไรครับ คนจะปฏิบัติกับคุณอย่างไร เป็นเพราะคุณให้เขาเห็นหรือมองคุณในด้านไหน คนมันปฏิบัติกับคุณไม่ดี ส่วนหนึ่งมันเกิดจากการที่คุณไม่เคยทำให้เขาเห็นเห็นซึ่งคุณค่าที่คุณมีครับ นี่คือความใหญ่ของคุณค่าของคุณครับ แต่ครับเขากลับเห็นคุณค่าของคุณเท่านี้ครับ ความรักเนี่ยครับคือการขายไอเดียครับ ให้คนคนหนึ่งเชื่อให้ได้ว่าถ้าเขามาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับเราแล้วจะมีความสุข คือต้องให้เขารู้สึกว่าเราเท่ากับ happy ครับคำถามคือวันนี้คุณขายไอเดียแล้วหรือยังครับสองครับ ความรักเท่ากับความอยากครับ อยากมี อยากเป็น อยากได้ครับ นั่นหมายความว่าคุณต้องกระตุ้นความอยากของอีกฝ่ายครับ แล้วเขาถึงจะอยากจดจ่ออยู่กับคุณครับ วันนี้คือคุณกระตุ้นความอยากในตัวของแฟนหรือไม่ เวลาที่คุณโทรจิกเขาตลอดเวลา เวลาที่คุณไปหาเขาถึงบ้านตลอดเวลา เวลาที่คุณหาเรื่องประชดประชันเขาตลอดเวลา เวลาที่คุณทักเขาไปซ้ำๆตลอดเวลา คำถามคือนี่คือการกระตุ้นความอยาก หรือคุณกำลังกระตุ้นความไม่อยากในใจของคนครับ มันเลยไม่แปลกครับที่คนขอลดสถานะครับ อ๋อและปัญหาหนึ่งในนั้นนะคือเรื่องบนเตียงด้วยจำไว้ครับ เวลาที่คนขอลดสถานะจากคุณ แปลว่าเขากำลังมีเป้าหมายเป็นใครบางคนอยู่ตอนนี้ แม้ว่าเขาอาจจะบอกคุณว่าเนี่ยฉันก็ไม่ได้มีใครต่างๆพวกนี้แต่คุณรู้ไหมครับว่ามันมีครับ แล้วถ้าไม่แก้เดี๋ยวคุณก็จะเห็นครับว่าไอ้ตัวละครลับนั้นเป็นใครครับ ปัญหาเวลาแฟนหมดรักเนี่ยครับแล้วยิ่งปล่อยไว้นานๆเดี๋ยวสุดท้ายก็ต้องเลิกกันครับ พอสุดท้ายเลิกกันเนี่ยเราเนี่ยจะเป็นคนที่รอคอยให้เขากลับมาในขณะเดียวกันเขาก็ไปเสวยสุขกับคนใหม่ครับ เพราะอะไรครับความรักคือการขายไอเดียให้คนคนหนึ่งเชื่อให้ได้ว่าถ้ามาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับเรา แล้วเขาจะมีความสุข เมื่อมีคนอื่นเข้าไปขายไอเดียให้แก่สมองของเขา เขาก็เลือกคนอื่นครับ ถ้ามาถามครูคมครูคมมักจะพูดหลายครั้งว่า ความรัก ไม่ใช่เรื่องของบุพเพสันนิวาส ความรักคือการทำให้คนคนหนึ่งเชื่อให้ได้ครับ ว่าถ้าเขาอยู่กับเราแล้วจะมีความสุข วันนี้ที่เขากำลังจะเดินออกไป เพราะเขาไม่เชื่อครับว่าอยู่กับคุณแล้วจะมีความสุข สามครับ คนเราเนี่ยอยากมีคู่ชีวิต แล้วได้รับความรู้สึก อยากอวดครับ อยากให้คนอยากให้คุณป้าข้างบ้านเนี่ยมันเห็น อยากให้เพื่อนอิจฉาคำถามคือถ้าวันนี้คุณไม่เก่งหล่อสวยรวยดีดัง จะทำยังไงให้เขาอยากอวดเราครับจำไว้ครับ คนเป็นที่หนึ่งไม่เคยต้องโทรหาใครก่อน ไม่เคยต้องทักหาใครก่อน ไม่เคยที่จะต้องวิ่งไล่ตามใคร มีแต่คนอื่นเข้ามาให้เราเลือก คำถามคือ มันยังไม่ถึงเวลาเลยครับ ที่คุณจะเป็นที่หนึ่ง ในใจของคนครับการที่คุณจะเป็นที่หนึ่งเนี่ย มันจะมีเทคนิคหนึ่งคือ คำพูดดักสมองครับถ้าเราไม่เก่งหล่อสวยรวยดีดัง แต่ถ้าคุณพูดเป็นคุณก็ได้เป็นที่หนึ่ง สาเหตุที่ผู้ชายอีโก้สูงหรือผู้หญิงอีโก้สูง หรือคนมีฐานะการเงินแต่อีโก้สูงหรือคนสวยคนหล่ออีโก้สูงไม่ประสบความสำเร็จเพราะอะไรครับ เพราะพูดดักสมองคนไม่เป็นครับคุณเลยเป็นที่หนึ่งในใจของคนไม่ได้ครับมันจะมีสามสิบประโยคครับในการพูด ดักสมองคนครับ แล้วจะทำให้คนไม่รู้สึกว่าคุณมีจุดด้อยอะไรเลยในชีวิตสมองมนุษย์เป็นงี้สมองมนุษย์ไม่ชอบให้ใครเนี่ยมาเดาได้ถูกครับ มันไม่ชอบให้ใครตามทันครับถ้าคุณบอกซ้ายมันจะไปขวาครับอีโก้สูงปรี๊ดกับอีโก้สูงปรี๊ดนะครับมาเจอกันจะทำไงดีครับคุณก็ต้องตัดอีโก้ของมันลงครับโดยที่อีโก้ของคุณก็ยังอยู่ครับการปราบคนมีอีโก้ไม่ใช่ว่าเราลดด้วยและเขาลดด้วยนะครับการปราบคืออะไรครับ การปราบคือตัดอีโก้ของมันลงครับแล้วให้มันวิ่งไล่ตามเราฝ่ายเดียวครับ ถ้าคุณอยากเป็นนายสถานการณ์นะ เดี๋ยวเรื่องนี้โอ้ยมีรายละเอียดเยอะนะครับอยู่ในคอร์สสั่งจิตแฟนอีโก้เนี่ย ใครอยากได้เรื่องนี้สามสิบประโยคพูดดักสมองครับแล้วคนจะไม่เห็นข้อเสียให้แชร์หนึ่งครั้งนะครับไม่งั้นระบบมันไม่ดูดครับแล้วพิมพ์ว่าครูคมจริงใจครับต้องแชร์ก่อนหนึ่งครั้งนะครับมันจะจำกัดสามสิบท่านครับใครพิมพ์ก่อนได้ก่อนครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าใครอยากลงลึกเกี่ยวกับจิตวิทยาการทำให้เขาเลือกเราคนเดียวเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ที่สอนมาทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเนื้อหาเพียงแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เนื้อหาเชิงลึกทั้งหมดเลยศาสตร์ของการทำให้คนเลือกคุณคนเดียวคือทำให้เขาหมกมุ่นแต่กับชีวิตของคุณจะอยู่ในคอร์สนี้ครับคอร์สสั่งจิตให้เขาเลือกเราคนเดียวครับคุณจำไว้นะครับการที่คนคนหนึ่งจะเกิดความรู้สึกอยากอยู่กับคุณไปตลอดทั้งชีวิตคือการที่คุณเล่นจังหวะที่สมองของเขาตาย พูดในจังหวะที่สมองของอีกฝ่ายเกิดความอ่อนแอ พูดในจังหวะที่สมองของอีกฝ่ายเนี่ยมันไร้แรงต้านหรือมีแรงต้านน้อยที่สุดวันนี้คุณขอว่าเนี่ยคุณอยู่กับฉันเถอะนะคุณเลิกกับอีนั่นอีนี่เธอนะต่างๆมันมีแรงต้านตลอดเพราะคุณไม่รู้ว่าจังหวะไหนสมองมนุษย์อ่อนล้ามากที่สุดอ่อนแรงมากที่สุดคุณพูดคำไหนก็ตามแต่มันมีโอกาสที่จะเชื่อและเชื่องในคำพูดของคุณมากกว่า ราคาเต็มนะครับ เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทครับสำหรับคอร์สนี้เป็นการเรียนผ่านคลิปวิดีโอทบทวนซ้ำได้ตลอดชีพครับถ้าคุณไม่ตัดสินใจเป็นตัวจริงในวันนี้คุณจะเป็นเพียงตัวเลือกที่เขากักไว้แต่ไม่เลือกคุณต้องตัดสินใจเป็นตัวจริงและเดี๋ยวคุณค่อยคัดอีกทีหนึ่งว่าไอ้คนที่กลับมาเลือกคุณเนี่ยคุณจะเอาหรือไม่เอาหรือคุณจะดัดสันดานสองครับถ้าคุณยังไม่ตัดสินใจ พอเขาไม่เลือกคุณต้องทำอะไรครับก็ต้องมาต่อสู้กับความรู้สึกเจ็บปวดพอคุณยิ่งเจ็บคุณก็จะยิ่งจำยิ่งจำคุณก็พยายามหาวิธีการลืมพอหาวิธีการลืมนะครับคุณก็จะยิ่งเจ็บอีกคือมัน move on เป็นวงกลมสามครับ เขาก็จะขอไปหามือที่สามแบบนี้แบบหน้าด้านๆครับแล้วคุณก็ทำอะไรไม่ได้ต้องทำใจอย่างเดียวใจหนึ่งก็รักเขาใจหนึ่งก็อยากตัดใจหนึ่งก็เจ็บปวดแต่ใจหนึ่งก็อยากไปต่อครับสี่ครับเงินเดือนของแฟนคุณทั้งหมด สมมติแฟนของคุณเนี่ยเงินเดือน สองหมื่น จากก่อนหน้านี้ช่วยเหลือ support สนับสนุนครอบครัวอยู่ดีๆเมื่อคุณไม่ตัดสินใจให้เขาเลือกคุณคนเดียวไอ้เงินจำนวนนี้มันต้องไปไหนครับมันต้องไปหามือที่สามครับเอาไปกินหรูอยู่สบายกันทำไมเงินนี้มันไม่เป็นของคุณนะคุณลองคำนวณดูว่าเนี่ยสองหมื่นบาทสมมติเงินเดือนของแฟนคุณครับเอาไปให้มือที่สาม หนึ่งปีคูณด้วยสิบสองจะเท่ากับเท่าไหร่ สองแสนสี่หมื่น บาททำไมเงินยอดนี้มันไม่เป็นของคุณ ทำไมตัวเลขนี้มันไม่เป็นของลูกคุณ ทำไมเงินจำนวนนี้มันไม่เป็นของครอบครัวของคุณที่จะได้เอามากินหรูอยู่สบายพร้อมหน้าพร้อมตากันอย่างมีความสุขนี่ถ้าเขาคบกันสองปีเนี่ยคุณเสียเนี่ยเกือบ ห้าแสน บาทนะ ห้าแสน บาทนี่ซื้ออนาคตชีวิตของลูกของคุณเนี่ยได้จนถึงปริญญานะครับ แต่ห้าครับกลับเป็นว่าคุณต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเอง ค่าบ้านค่าน้ำค่ารถค่าไฟค่าลูกโรงเรียนต่างๆพวกนี้ต่ำๆเนี่ยหลักหมื่นบาทต่อเดือนนะครับปีหนึ่งก็แสนสองใครรับผิดชอบคุณรับผิดชอบทำงานโง่งกครับไม่ได้สองแสนสี่ยังไม่พอนะครับบวกต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มไปอีกแสนสองอีกครับกลายเป็นเท่าไหร่ครับสามแสนหกครับนี่คือมูลค่าความเสียหายคร่าวๆครับและจริงๆคุณสามารถไปคำนวณเองได้เลยนะว่าคุณสูญเสียไปเท่าไหร่ต่อปีทำไมจำนวนนี้เนี่ยมันไม่ไหลเข้ากระเป๋าของคุณครับเพราะงั้นเนี่ยครูคมแนะนำเลยครับให้คุณเรียนคอร์สเป็นที่หนึ่งในใจแฟนเพราะไอ้ยอดนี้ทั้งหมดเนี่ยมันจะกลับกลายมาเป็นของคุณแต่เพียงผู้เดียวครับเพราะฉะนั้นกับใครที่ดูไลฟ์นี้ครับราคาปกติ เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้ครูคมให้โปรพิเศษใครอยากได้นะครับโปรนี้ครูคมให้โปรพิเศษเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับจำกัด เพียงสิบท่านแรกครับที่ capture ทันจาก เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทคุณไม่ต้องจ่าย จ่ายเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทชำระเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเฉพาะนะย้ำอีกทีนะครับเฉพาะสิบคนแรกที่ดูไลฟ์นี้ครับแล้ว capture ไลฟ์นี้ครับส่งไปที่ ไลน์ แอดนะครับลิงก์ ไลน์ แอดครูคมปักหมุดด้านล่างหรือ add ไลน์อันนี้ครับนะครับ เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทก็ยังคุ้มนะถ้าแลกกับ สามแสนหกหมื่น เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทก็คุ้มนะครับแลกกับเงินเดือนแฟนของคุณเดือนเดียว เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทก็คุ้มนะครับแลกกับความสุขของคุณไปตลอดทั้งชีวิต เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทก็คุ้มนะครับ แลกความสุขของลูกคุณไปตลอดทั้งชีวิต และ เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทก็ถือว่ายังคุ้มนะครับถ้าแลกกับความสุขครอบครัวของคุณไปตลอดทั้งชีวิตครับ